สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมเอากระบะปลูกมันนะครับ อันนี้เอามาส่งลูกค้าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สองอันนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะไปอำเภอเมืองนะครับ อันนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ความสูงจากนี้ถึงนี่นะครับ แปดสิบเซนนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จากนี้ถึงนี่นะครับ คือหนึ่งเมตรยี่สิบสี่เซนนะครับ สามารถเปิดด้านข้างได้นะครับ เปิดข้างได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทางร้านเราก็จะมีที่เสียบลมพร้อมนะครับ ที่เสียบลมสองข้างนะครับ อันนี้ที่เราเลือกเป็นตะแกรงก็คือจะให้ลมมันถ่ายเทนะครับ เวลานั่งปลูกมันจะไม่ร้อนนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูสลัก เอ่อ สำหรับรถใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นของอันเล็กใส่คูปต้าได้นะครับ
ใส่ของรถใหญ่ก็ได้
แม่นครับ อันนี้ก็ใส่รถใหญ่ได้ ใส่รถเล็กได้นะครับ มีสองขนาดนะครับ อันนี้เราอยู่บ้านเลยนะครับ
บ้านหาดทรายมูล
บ้านหาดทรายมูลนะครับ
ครับ
ตำบล
ตำบลพิมูล
อำเภอ
อำเภอห้วยเม็ก
ห้วยเม็กนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์
อ่า อันนี้ผมมาส่งอยู่อันนึงนะครับ อันนึงก็จะไปอยู่อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกกระบะหนึ่งนะครับ อีกบ้านหนึ่งนะครับ ของลูกค้านะครับ ครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคขนาดความกว้างนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จากนี่ถึงนี่นะครับ เปิดข้างได้นะครับ สามารถเปิดข้างนี่ก็จะเอ่อออกมาข้างละ สี่สิบ เซนนะครับ จะเป็นสองเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนด้านลึกเข้าไปข้างในโน้นก็เป็นเอ่อหนึ่งเมตรยี่สิบสี่เซนนะครับ ความสูงจากนี่ถึงนี่ก็ แปดสิบ เซนนะครับ สามารถใส่กับรถไถได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แค่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ แม่เอ่อแม่อยู่บ้านเลยนะครับ
บ้านกลางหมื่น
บ้านกลางหมื่นตำบล
ตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
อำเภอ เนาะครับ อันนี้แม่เห็นแล้วแม่เห็นทางออนไลน์เนาะครับสั่งผมออนไลน์
ใช่
ผมมาส่งจริงเนาะแม่เนาะ
ใช่
<laughs> เห็นงานเห็นงานแล้วเป็นไงบ้างแม่ โอเคไหม
โอเคโอเค
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปส่งพ่วงรถไถนะครับ รุ่นเพลาหกล้อนะครับ อยู่มหาสารคามนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ